你好，今天我们要用虾饺。วันนี้เซนจะมาทำซุปไข่เกี๊ยว เอ๊ะหรือมัน ซุปไข่ซุปเกี๊ยว อะไรก็ประมาณซุปไข่เกี๊ยวแหละครับเชียเจียวเนี่ยก็คือเกี๊ยวกุ้ง ซึ่งนี่แหละครับก็คือวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะมาผัดเห็ดของเรากันน้ำมันนะครับลงไป จากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดไฟ เราก็ใส่เห็ดลงไปนะครับผม กลางๆครับผมพอให้มันมีแบบ กลิ่นหอมนะครับแล้วก็มีสี เห็นนะตอนนี้เห็ดจะเริ่มแฉะแล้วครับ เราให้น้ำของตัวเห็ดนะมันระเหย ตอนนี้นะครับก็ น่าจะได้แล้วเพราะตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมมากแล้วแล้วก็มีสีนิดนึงนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาผัดขิงกับกระเทียมของเราต่อนะครับผมแต่ว่าเราจะผัดในกระทะเดิมนะเพราะว่าเราอยากให้ความหอมของเห็ดเนี่ยมันคงอยู่ในซุป กระเทียมกับขิงเนี่ยเราผัดไฟเบาเราไม่อยากให้เขาไหม้ ผัดแค่มีกลิ่นหอมนะครับผม จากนั้นพอเขาเริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ยเราก็จะใส่อันนี้เป็น chicken broth นะครับหรือว่าเป็น broth ไก่ของเรานะครับผม ตอนนี้ครับเราจะใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้นะครับผมใส่ลงไปเลย เราจะมาปรุงรสกันนะครับซอยซอสนะครับผม ช้อนหนึ่งก่อน แล้วก็ตัวจิ๊กโฉ่วนะครับผม แล้วพอเดือดนี้นะครับผมเราก็จะค่อยๆใส่เป็นแป้งข้าวโพดครับลงไปเราใส่นะครับเพื่อให้ซุปเนี่ยมันจะข้นขึ้นนะครับผม เราก็ต้องค่อยๆใส่นะครับผมเพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะหนืดมาก ตอนนี้ก็ความหนืดนะครับประมาณที่ฉันอยากได้แล้วขาดหวานนะครับผมเราก็จะเติมน้ำตาลนิดนึง ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เราก็จะเปิดนะครับให้เขาเดือดจากนั้นเราก็จะค่อยๆใส่ไข่ของเรานะครับลงไป ใส่ลงไป เราก็จะใส่ลงไปใน หม้อนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมา ลวกเกี๊ยวของเรานะครับผม เกี๊ยวเนี่ยลวกประมาณ2 นาทีครึ่งนะครับผม นี่น่ากินมากนะครับผม เราจะคลุกในตัวน้ำมันงานะครับผม อุ่นร้อนๆนะครับผม เราก็จะใส่เกี๊ยวของเรา โดยพริกไทยดำนะครับผมนิดนึง แล้วก็ต้นหอมนะครับผม และนี่นะครับก็คือเมนูเซียเจียวของเรานะครับผม หรือเกี๊ยวกุ้ง ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับผม ร้อนแน่ๆ อร่อยมาก กุ้งเนี่ยเป็นกุ้งแบบมาทั้งตัวเลยนะครับผม แล้วก็เนื้อหวานเด้ง แป้งเขานี่ก็เหนียวนุ่มมากๆ เขาโปรตีนสูง แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียด้วย และถ้าเพื่อนๆอยากทำเมนูนี้นะครับผมก็หาซื้อเกี๊ยวกุ้ง CP ได้ที่ CP Fresh Mart นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย